คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้เริ่มนำหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดครั้งแรกเมื่อปี 2554 โดยสถิติการผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์ในต่างประเทศอยู่ที่ 3 ล้านรายต่อปี ส่วนในประเทศไทยในปีที่ผ่านมามีสถิติอยู่ที่จำนวน 3,200 ราย เป็นการผ่าตัดระบบทางเดินปัสสาวะ ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของการผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์ 1,200 ราย 80% ของกลุ่มนี้เป็นการผ่าตัดมะเร็งต่อมลูกหมาก มหาวิทยาลัยเชียงใหม่โดยคณะแพทยศาสตร์จึงได้พัฒนาการให้บริการขยายการผ่าตัดในด้านอื่นๆ อย่างเช่นตับ ตับอ่อนและลำไส้ ด้านศาสตราจารย์เชี่ยวชาญพิเศษนายแพทย์บรรณกิจโลจนาภิวัฒน์ที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เปิดเผยว่าได้เปิดตัวหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดแพลตฟอร์มใหม่ ถือเป็นตัวที่ 2 โดยเป็นแพลตฟอร์ม modular เป็นการแยกส่วนแขนหุ่นยนต์ ข้อดีคือทำให้เห็นภาพชัดเจนทำให้การผ่าตัดดีขึ้นโดยเฉพาะในเคสที่มีความซับซ้อนด้วยการหมุนของแขนหุ่นยนต์ ผู้ป่วยเจ็บตัวน้อยเนื่องจากแผลผ่าตัดเป็นแผลเล็กจากการส่องกล้อง โดยแพทย์สามารถนั่งควบคุมการผ่าตัดได้ผ่านจอ 3 มิติ โดยมีมูลค่าการลงทุนกว่า 90 ล้านบาท
ก็วันนี้เราคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เรามีแพลตฟอร์มที่เขาเรียก modular แยกส่วนก็ต้องบอกว่าเป็นที่แรกในประเทศไทย และเป็นที่แรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับก็คงเป็นส่วนหนึ่งในความภาคภูมิใจของพวกเรานะครับแขนหุ่นยนต์เนี่ยทำให้การผ่าตัดเนี่ยต้องบอกว่ามีการหมุนหรือว่าอะไรดีกว่าแขนมนุษย์อีกนะฮะเพราะฉะนั้นในขั้นตอนที่ยากๆเช่นการผ่าตัดในการเย็บหรือว่าในส่วนที่อยู่ลึกๆก็จะทำให้การผ่าตัดง่ายขึ้นนะครับอีกจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือความแม่นยำของการใช้หุ่นยนต์เนื่องจากควบคุมโดยแขนของพวกเราโดยตรง นั้นผู้ป่วยได้ประโยชน์อะไรนะครับก็ต้องบอกว่าผู้ป่วยจะได้ประโยชน์อันหนึ่งที่ชัดเจนเลยในการผ่าตัดหุ่นยนต์เนี่ยเนื่องจากว่ารูผ่าตัดมันเล็กนะฮะเป็นการส่องกล้องเพราะนั้นก็ต้องบอกว่าเจ็บตัวน้อยนั้นกลับบ้านได้เร็วนะครับนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งอันที่สองที่มีความสำคัญก็คือเมื่อเปรียบเทียบกับการผ่าตัดแบบเปิดเนี่ยต้องบอกว่าเสียเลือดน้อยกว่าแน่นอนนะครับก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นข้อได้เปรียบของทางผู้ป่วยนะครับอีกจุดหนึ่งที่มีความสำคัญก็คือแพทย์เวลาผ่าตัดนานๆนะครับหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดอันนึงต้องบอกว่าหมอผ่าตัดไม่ได้ไปอยู่ติดกับตัวหุ่นยนต์นะครับเป็นการควบคุมเพราะในส่วนของการควบคุมทางหมอผ่าตัดเนี่ยสามารถนั่งได้นั่งในการผ่าตัดเพราะฉะนั้นในการควบคุมเรื่องกายภาพอะไรก็ทำได้ดีกว่าแล้วก็ความแม่นยำอย่างที่ผมกล่าวนะครับพื้นที่ในการผ่าตัดก็มีความแม่นยำเพราะฉะนั้นเราสามารถเก็บในจุดที่เป็นวิกฤตอะไรต่างๆได้ดีนะครับ
คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้เริ่มนำหุ่นยนต์ผ่าตัดระบบใหม่นี้เข้ามาผ่าตัดผู้ป่วยรายแรกแล้วเมื่อวันที่ 10 มิถุนายนที่ผ่านมา ขณะนี้ผ่าตัดคนไข้แล้วกว่า 23 ราย เป็นทางเดินปัสสาวะ 16 รายที่เหลือเป็นในส่วนตับและตับอ่อน ซึ่งได้ผลเป็นที่น่าพอใจ ในอนาคตจะมีการพัฒนาในการนำหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัด มาทำการผ่าตัดคนไข้มะเร็งลำไส้ใหญ่โรคอ้วน โดยวางเป้าหมายภายในระยะเวลาไม่ถึง 1 ปีในทุกสาขาวิชา จะมีโอกาสได้ใช้หุ่นยนต์รุ่นนี้ในการผ่าตัด และวางเป้าหมายในการเพิ่มเคสผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์ปีละ 100 ราย
วันนี้เราต้องบอกว่าเราจะใช้หุ่นยนต์ผ่าตัดนี้ในการผ่าตัดทุกสาขาวิชานะครับ ตอนนี้เราเริ่มมีการวางแผนแล้วครับก็คงเริ่มจากระบบปัสสาวะซึ่งเป็นมาตรฐานอยู่แล้ว แล้วตอนนี้ก็เป็นระบบตับ ต้องบอกระบบตับก็น่าจะเป็นที่แรกๆของโลกที่ใช้ระบบนี้ในการผ่าตัดนะครับ อันที่ 3 ก็ที่เราเริ่มมา และตอนนี้อาจารย์ก็เริ่มไปฝึกละ ก็เริ่มมีผ่าตัดเกี่ยวกับลำไส้ใหญ่นะ ก็อย่างที่เราทราบมะเร็งลำไส้ใหญ่เราก็เจอบ่อยขึ้นนะครับ และต่อด้วยการผ่าตัดโรคอ้วนนะฮะ โรคอ้วนเดี๋ยวนี้คนที่อ้วนมากๆ ถ้าเราผ่าตัดเกี่ยวกับเรื่องตัวกระเพาะอาหารอะไรก็จะช่วยให้ผู้ป่วยเป็นการรักษาวิธีหนึ่งนะครับ แล้วก็มีการผ่าตัดเกี่ยวกับนารีเวช แล้วก็ต่อไปเรื่องทรวงอกนะครับ แล้วก็ต่อไปด้านหัวใจ ซึ่งก็เป็นความท้าทายนะครับ ก็ต้องบอกว่ามีการวางระบบ และภายในระยะเวลาไม่เกิน 1 ปี ทุกสาขาวิชาก็จะมีโอกาสได้ใช้หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดตัวนี้นะครับ
ส่วนในด้านความปลอดภัยภายในห้องผ่าตัดจะมีวิศวกรดูแลก่อนผ่าตัดทุกครั้งจะต้องมีการตรวจสอบประสิทธิภาพ ซึ่งทิศทางในอนาคตหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ป่วย โดยคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ยังคงพัฒนาการนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามา พร้อมกับการศึกษาวิจัยและการให้บริการ เพื่อทำให้เกิดความเท่าเทียมในการรักษาพยาบาล